ามสั่ง อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วนะครับอยู่กับผมหนึ่ง
ย้อนตามสั่ง ก็สวัสดีด้วยครับวันนี้มาอยู่กับไฟ่แฟ๊ด
เก้าสี่ครับ
Channel นะ
เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้นะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับในโรงแรมแห่งหนึ่ง
ก็ วันนี้ เราจะทำการย้อมสีผมกลับคืนด้วยตัวเองนะทุกคน
ที่จังหวัดชลบุรีครับ เรียกได้ว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่
จะย้อมเป็นสีน้ำตาลเข้มนะทุกคนว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องไป
สยองมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการไปเปิดห้องนอนในโรงแรม
สมัครรอดอแล้ว
แล้วก็ปรากฏว่าดันไป เลยครับ เพราะเวลาเราเปิดโรงแรมแต่ละที เราก็ต้องลุ้นกันใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยวเราจะดูส่วนผสมทุกคน
ว่าห้องที่เราจะพักกันนั้น มันมีความ
ดูว่าข้างในซองเขาให้อะไรบ้าง
หลอนมีเรื่องราวหลอนๆอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ หรือบางที
ผมไม่เคยทำด้วยตัวเองนะทุกคน
ห้องที่เราไปพัก
ผมแข็ง
นั้น มันจะมีใครเคยเสียชีวิตมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ลองแกะดู
อย่างตัวผมเองเนี่ยเวลาไปพักตามสถานที่ต่างๆ ปัจจัยแรกในการเลือกโรงแรมนั้นผมจะดูที่เตียงครับการที่โรงแรมนั้นนะครับเป็นเตียงแบบฟิกที่ไม่สามารถมองลงล่างได้
อืม ซองเหนียวมากทุกคน
ใน อี พี นี้ผมจะมาหาเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ ก่อนรับฟังเรื่องราวความสยอง
อืมแพ็กเกจ หนาแน่น
กดไลค์กด subscribe
อื ม
และที่สำคัญอย่าลืม
วู
เรื่องราวเรื่องนี้นั้นเป็นของคุณ
ในซองเขาให้อะไรบ้าง
และดูนะครับว่า เรื่องราว
ให้มาแค่นี้เหรอ
ก็เช่นกันครับ สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีนะครับ
อืม นี่ก็เป็นซอง
เพราะว่าเรื่องราวเรื่องนี้ครับถูกส่งมาจาก
ผมบอกก่อนนะทุกคนไม่เคยทำนะ อันนี้เป็นของ โอเค Herbal นะทุกคน
คุณวี คุณวีเนี่ยได้มาเล่าให้ฟัง
อันนี้
เป็นการหลอนๆที่เกิดขึ้นในโรงแรม
เดี๋ยวผมต้องอ่านก่อนนะว่ามันให้ทำอะไรบ้าง
ซึ่งเป็น เตียง
เพราะผมไม่
ของเขาที่ชื่อว่าแนนครับ บอกได้เลยครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเป็น
อะไรทุกคน
ค่อนข้างที่จะสยองขวัญมากๆ เคยสนใจเตียงจะไม่ระเบิดอะไร
เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราใส่อ๋อ
ด้วยความที่ว่าเพื่อนของผมที่ชื่อว่าแนนนี้นะ
ถุงมือ อ๋อ นี่ทุกคน
นิสัย เหมือนกันครับและนิสัยของแนนเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเปิดโรงแรมต่างๆที่แบบความปลอดภัย
อันนี้ก็คือถุงมือนะครับ ต้องการ
บางที
ก็คือว่าในซองนี้เขามีส่วนผสมมาให้อยู่แล้วทุกคน แล้วก็แค่เทลงไปแล้วก็
เพื่อนคนนี้อยู่
คนคนคนแล้วก็ใส่หัวได้นะทุกคน แต่ว่าผมว่าจะต้องเอาวัสลีนมาทาก่อนนะทุกคนเพื่อกันไม่ให้มันติดนะ
ในห้องนั้นมีแค่ต้นคนเดียว
ติด พวกนี้ทุกคน
ซึ่งต้นเองก็สนิทกับแนน
แต่ผมขออนุญาตไปเตรียมวัสลีนก่อนนะ
A few moments later.
เตียง ต้นก็ได้อยู่
นี่เราก็เตรียม
แล้วก็บอกว่า
วัสลีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ต้องหาอะไรมาใส่อันนี้ก่อนนะทุกคน
เล่า
อันนี้ทุกคน
ว่า ได้ยินเสียงคนพูด
อืม เริ่มจากการแกะอันนี้ก่อนทุกคน เขาเรียกอะไรถุงซิป
พูดว่า อะไร
แป๊ก เสร็จแล้วก็
หลังจากนั้น แนนเนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
กลางออกมามันน่าเป็นถุงพลาสติก
และ
แต่ไม่ใช่ทุกคน
ที่
อันนี้คือถุงมือนะที่เขาให้มา
จนที่สุดตื่น
ดูดิน่ารักจริงๆ อุ้ย มีสองฝั่งอะทุกคน เฟี้ยวจ้า
ใจลุกขึ้นจากที่นอนครับ
วัสลีน
ตะโกนมาที่
วัสลีน
ครับเขา
ใช้อันนี้ก่อนได้ไหมทุกคน ใช้
ที่
มือธรรมดา
บ่นประมาณว่าโอ้นี่มันอะไรวะที่นอนเตียงนี้ก็ได้วะ
แล้วก็ นี่ทุกคนเอาวัสลีน
จากนั้นก็เดินจากเตียงครับมานอนบนโซฟาข้างๆต้นโพแนนเนี่ยก็นอนนิ่งๆไป
แต้มไปเลยทุกคน ปาดให้หมดเลยเนี่ย
หนึ่ง
แต่ไม่ต้องโดนผมด้านบนแล้วคนอาจจะเดี๋ยวมันจะไม่ติด ผมไม่เคยเห็นเลย
พอต้นกับแนนลงจากที่นอนกันครับต้นก็บอกว่าแนนคืนนี้กลับไปนอนบ้านเลยนะไม่ต้องนอนที่นี่
คือบีบออกมาเหรอ
ตอนนั้นเนี่ยต้นก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องราวให้กับแนนฟังครับ แนนด้วยความที่ว่ารู้อยู่แล้วนะครับว่าต้นเนี่ย
อ๋อ มันเป็นซองข้างในทุกคน มันเป็นสองฝั่งนะ
ขึ้นทีแรกก็ยัง
นี่บีบลงมาทุกคน อ๋อ เป็นซองผสมครับทุกคนดูสิ
ก็เลยไม่ค่อยคุย
เดี๋ยวเห็นปะโอ้โห พูดตั้งนานไม่เห็นเลยนะ
ที่บ้านครับแล้วต้นก็ได้
นี่ทุกคน เป็นสีอย่างนี้เลยนะ
เช้าวันถัดมา
ดูน้ำสิ
กลับมาที่โรงแรมอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงเช้า ก่อนที่แนนเนี่ยจะบอกให้น้องพนักงานหน้า
ผมก็ไม่รู้ทุกคนผมไม่เคยใช้อะไม่เคยทำเองเลยนะ
เลยแต่เหมือนกับว่าพนักงาน
ปกติย่าทำให้นะ
น้องเนี่ยบอกว่าเนี่ยได้ยินว่าพี่เนี่ยมีหน้า
หมดแล้วมั้ง
ถ้าถึงโรงแรมเนี่ยเดี๋ยวแนน
สีน้ำตาลเข้มทุกคน
ตัวเอง
ก็คนให้เข้ากันนะทุกคน
รีบขึ้นไปปรึกษาคนที่อยู่ในห้อง
อืม
แนนก็รีบ
มีมันก็ไม่มีไม่เยอะนะ
หลังจากที่แนน
ระวังเข้าตาทุกคนแค่นั้นเอง
ต้นมาเลยครับเพื่อที่อยากจะรู้ว่า
ต้องระวังไม่ให้เข้าตานะครับ
ต้นมันเป็นอะไรกับแนนกันแน่
มันมันเหนอะหนะเหนอะหนะ
ที่บ้านต้นครับ
ผมไม่มีหวีนะครับทุกคน
ต้นเนี่ยจะไม่ได้
แต่เขาบอกว่าใช้มือชโลมใช้ไอ้นี่ชโลมได้ไม่เป็นไร
แต่น้อง
ไม่รู้ต้องใช้หมดป่ะครับ
เป็นใต้เตียง
ใช้หมดมันจะเป็นไง
บอกให้ทีเลยครับ
แล้วคนมันเป็นแย่ๆเงี้ย แต่ผมไม่รู้ต้องใช้หมดหรือเปล่านะ แต่ผมผมสั้นอ่ะ มันก็น่าจะไม่ต้อง ไม่ต้องใช้หวีนะ
ในตอนที่แนนบอกให้น้องเขาลงดูที่ใต้
ก็ขยำขยำยี่ยี่หัวไปเลยก็ได้นะทุกคน
มันก็คบไปตามที่แนนบอกนั้นไงแต่เราไม่เห็นแบบนั้นเราไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อย่างนี้ปะ ไหนก็เป็นไง
อยู่ใต้เตียง
ได้ปะ
เป็นสีแดง
อืม กลิ่นหอมทุกคนนะนี่มันไม่เหม็นเลยนะ
แม่ของผู้หญิงคนนี้
ผมทำไม่เป็นทุกคนต้องทำไงเงี้ยเหรอ
เธอเนี่ยนอนตะแคงหันหน้ามาทางที่ต้นมองพอดีแนนเขาได้มองต้น
ยังไงอะ
แนนก็อึ้งเลย
เทใส่มือเลยป่ะทุกคน
ไม่ได้คิดว่าจะแกล้งต้นจริงๆว่าตอนที่แนนมองไปเห็นที่ใต้เตียงเนี่ยเธอนั่งตะแคง
เดี๋ยวผมเทใส่มือนะทุกคนไม่รู้จะเป็นไงนะ
ต้นก็เลยบอกแนนครับว่าแนนต่อไปนี้ไม่ต้องไปพักโรงแรมแล้วนะถ้าเธออยากกินเนี่ยไปกินที่บ้านตัวเองแล้วกัน
ปึ๊บ เขาบอกว่าเกาทั่วหัวทุกคน
ด้วยความสงสัย สงสัยแนนเนี่ยก็ได้มาเล่าเรื่องราวนี้ให้กับตัวของเขา
อืม กลิ่น
ว่าเมื่อคืนเนี่ยตอนที่ยุ้ยกลับไปต้นกับ
อุ้ยแสบทุกคน
แนนมาเล่น
A few moments later.
ดำๆเงี้ยละ เนี่ยทุกคน อืม น้ำผักดำปึ๊ดเลยครับทุกคน ผมขออนุญาตทิ้งก่อนนะทุกคน สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึง ไป โอเคครับทุกคนก็น่าจะได้เวลาไปล้างแล้ว เพราะว่าวันนี้มากหลายนาทีแล้วนะครับ เกินน่าจะเกิน สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีแล้วทุกคน ประมาณ สามสิบ นาทีได้ เราก็จะไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วทุกคน เพราะว่า จะได้มาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรจังได ขึ้นห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ ห้องน้ำบนบ้าน โอเค เพื่อไอ้ที่การที่ผมหมักนานนี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าจะต้องให้มัน เกาะทนนะทุกคน ถ้าอยากให้สีเกาะทนก็ต้องหมักนานๆนะเขาว่าอย่างนี้นะ มาเราก็จะมา อ่าล้างออกกัน หลังจากล้างแล้วเสร็จก็เป่าผมไม่แห้งแล้วคนขออนุญาตเป่าผมแป๊บนึงนะ
A few moments later.
โอเคทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ย้อมเออก็ย้อมกลับมาเองนะทุกคน ตอนล้างเราใช้น้ำเปล่าล้างแล้วตอนแรกแต่ว่ามันเหมือนมันจะออกไม่ค่อยหมดผมก็เลยใช้ไอ้ ที่สระผมอ่ะอืมก็แชมพูสระผมก็สระไปรอบหนึ่ง แล้วก็ลงด้วยเขาเรียกอะไรนะเหมือน อะไรสักอย่างอ่ะไอ อ๋อครีมนวดนะภาษาผมครีมนวดนะไม่รู้ว่ามันเรียกเรียกว่าอะไรนะก็เออนะเอาครีมนวดลงอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ผมแบบว่ามีสุขภาพที่ดีนะคนก็ทำด้วยตัวเองก็ได้นะที่บ้านนะง่ายๆเลยผมก็กลัวตอนแรกว่าจะไม่สวยไม่อะไรอยู่ ว่าตอนแรกมันมีไอ้ติดดำเงี้ยทุกคนแต่ว่าผมก็ล้างออกไปแล้วนะ โอเคอ่ะอืมวันนี้ไม่มีอะไรครับมาย้อมสีผมให้ดูก็สำหรับใครที่ชอบ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ ไฟ่แฟ๊ด Channel ด้วยนะ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือแบบว่าเออแล้วก็พร้อมไป สมัครรอดอวันพรุ่งนี้นะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ขอบคุณครับ